สวัสดีครับ สองสองสี่มอเตอร์ไซค์มือสองสมุทรปราการวันนี้ผมมีรถบ้านเข้ามาใหม่นะครับเป็นผู้หญิงใช้งานนะครับก็คันนี้เราเรียกว่า Honda ครับผมเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เอส เอฟ นะครับเป็นระบบหัวฉีดสตาร์ทมือมีคลัตช์ โดยรวมสีสวยครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ภาษี เจ็ดสิบ นะครับปีหน้าเลยเครื่องเงียบน้ำมันเครื่องน้ำมัน เปลี่ยนเรียบร้อยกรองอากาศเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับระบบไฟติดครบยางหน้าหลังพอใช้งานได้อีกระยะหนึ่งครับ คลัตช์ดี เกียร์ดีนะครับ เป็นสีออกเหลืองมะนาวนะครับสีสดใส ก็เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย โลนะครับฟังเสียงเครื่องครับ อ่าเป็นไฟสองชั้นไฟสูงไฟต่ำนะครับ อ่า แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวครับ อ่า ครบครับ ไฟเบรกนะครับ อ่าไม่มีควันนะครับ ใครที่หาใช้งานรุ่นนี้หรือชอบแนวบิ๊กไบค์เล็กๆนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ครับรถอยู่สมุทรปราการเท่านั้นนะครับ